สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง เรื่องเล่าในนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนชัย วันนี้ขอนำเสนอตอนที่ เจ็ดสิบสอง หากคลิปวิดีโอนี้ข้าพเจ้าได้พูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยผู้ฟังมาณที่นี้ด้วย เชิญทุกท่านรับฟังได้เลยค่ะ นิมิตที่ข้าพเจ้าจะกล่าวในวันนี้เป็นเรื่องของหลวงปู่เทพโลกอุดร วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตัวผม นายไพศาลแสนชัยจะได้มาเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงปู่เทพโลกอุดร ตามที่ได้นิมิตขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นิมิตที่เกี่ยวกับหลวงปู่เทพโลกอุดร เป็นไปตามแรงอธิษฐานของศรัทธาวัดสันป่ายางหลวง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ที่ได้หมั่นประกอบกิจการบุญกุศลกันอย่างสม่ำเสมอ ผลแห่งกรรมนั้นก็ได้ทำให้ผมได้พบกับหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เคยได้พบกับหลวงปู่มาแล้วเกือบสองปี คืนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบนาที ผมได้เข้านอนเร็วกว่าปกติ เพราะรู้สึกว่าง่วงนอนเร็ว ก็ได้เข้านอนแล้วก็หลับไป นิมิตมหัศจรรย์ก็เบิกทางออกไป อย่างไร้จุดหมาย ในนิมิตนั้นก็ได้มีบุคคลสองคนปรากฏขึ้น บุคคลที่หนึ่งเป็นพระภิกษุชื่อ ครูบาคันธา อยู่วัดเมืองซอย จังหวัดตาก อีกคนหนึ่งเป็นคฤหัสถ์ชื่อพญาพิงคราช อยู่ที่ดอยตุง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งบุคคลทั้งสองได้พาผมไปพบกับสิ่งที่แปลกประหลาด มหัศจรรย์ เกี่ยวกับปรายภพ ซึ่งมีทั้งเบื้องล่าง ภูมิแห่งสัตว์นรก อสุรกายเดรัจฉาน เบื้องบน ภูมิแห่งเทพยดาหกชั้น พรหม และอื่นๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นของละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง สุขุม คัมภีรภาพ ยากแก่การเข้าใจของคนทั่วไป แต่ถ้าเป็นวิสัยของผู้หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นเข้าหาครูบาอาจารย์ เจริญเมตตาพรหมวิหารอยู่เป็นนิจ เป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย ก็ไม่เป็นเรื่องที่ยากนัก เป็นเวลาเกือบห้าปี ที่ท่านทั้งสองได้นำผมไปในลักษณะการเข้านิมิตหรือฝัน ซึ่งจะนำผมไปในสถานที่ที่แห่งหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นโลกหน้า ก็เห็นจะไม่ผิดนัก จะมีลักษณะเป็นบ้านเมืองที่สวยงามสะอาดตา มีแต่กองกุศลผลบุญของแต่ละคนในโลกมนุษย์ ที่ได้กระทำไว้ในสมัยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ สิ่งของเหล่านี้จะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ละบ้านเรือนแต่ละแห่งก็จะเป็นของใครของมัน มีเจ้าของอยู่แล้ว โดยมีผู้เฝ้าบุญอยู่แต่ละแห่ง แต่ละหลังไม่ปะปนกัน ผู้สั่งสมบุญไว้มาก ข้าวของสมบัติก็จะมีมาก ผู้สั่งสมบุญน้อย ข้าวของสมบัติก็จะมีน้อย ทุกๆคืนเมื่อผมได้นิมิต และท่านทั้งสองได้พาผมไป จะพาไปพบกับผู้เฝ้าบุญของแต่ละคนที่อยู่ในข่าย ที่ได้รับการนิมิต จะเรียกได้ว่ามีบุญก็ได้ หรือมีเคราะห์ก็ได้ สุดแต่ว่าผู้เฝ้าบุญคุณคนนั้นๆ บอกผ่านทั้งครูบาคันธา พญาพิงคราช และตัวผมนายไพศาลแสนชัย ซึ่งตัวผมก็ได้จดจำไว้ไม่มีผิดพลาดสักรายเดียว ฉะนั้นผู้ที่อยู่ในข่ายที่ถูกนิมิต ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด ภูมิภาคใด จังหวัดใด ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ผมจะรู้ชื่อ ชื่อสกุล ที่อยู่ วันเกิด วันตาย บุญและบาปของผู้นั้นอย่างละเอียดแจ่มแจ้ง ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เพราะผู้เฝ้ากองบุญของแต่ละคนนั่นเอง ที่เป็นผู้บอกผ่านผมมาอีกทอดหนึ่ง ผมก็จดจำไว้ และมีจดหมายไปบอกทุกราย สุดแต่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ ตัวผมเองก็ไม่สามารถที่จะขอร้องให้เชื่อ ตามหน้าที่ของผมนั้น ก็คือตอบจดหมายให้ผู้ที่ถูกฝันทุกฉบับ รวมที่ผมได้นิมิตไปแล้ว ทั่วประเทศเกือบ หกพัน ราย แต่ก็มีลักษณะพิเศษประการหนึ่ง หากเป็นวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชาเป็นต้น ครูบาคันธาและพญาพิงคราช จะพาผมไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสวยสดงดงามมาก สถานที่แห่งนั้นจะมีพระธาตุสีเขียวแท่งทึบ ตั้งสง่าอยู่ตรงกลาง และได้พบกับพระภิกษุองค์สำคัญสำคัญ ทั้งนั้น ซึ่งแต่ละคนได้มรณภาพไปแล้วทั้งสิ้น และที่สำคัญก็คือ ท่านครูบาก็ได้อบรมข้อธรรมะต่างๆ ซึ่งผมก็ได้จดจำและบันทึกไว้หลายครั้ง หลายคราวด้วยกัน ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ทั้งครูบาคันธาและพญาพิงคราช ก็ได้พาผมไปในสถานที่ดังกล่าว ก็ได้พบกับครูบาองค์สำคัญสำคัญอีกเช่นเคย อันมีครูบาหลวง วัดฝายหินเชียงใหม่ ครูบาศรี วัดป่าบุก ครูบาอินแก้ว วัดอินทขิน ป่าซาง ครูบาศรีวิชัย วัดบ้านปาง อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ครูบาจง วัดหน้าต่างนอก อยุธยา หลวงพ่อคล้าย วาจาศักดิ์สิทธิ์ ครูบาพัด ครูบาสาว วัดสันป่ายางหลวง ครูบาปัน โพธิโก วัดหนองจาง ลำพูน เป็นต้น และวันนี้จะได้พบกับครูบาหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่ทุกคนทุกท่านกำลังใจจดใจจ่อ และมีความใฝ่ฝันใครอยากจะทราบว่าท่านองค์ใดกันแน่ที่เป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร ที่กำลังกล่าวขวัญกันทั่วประเทศ เมื่อไปถึงก็ได้พบกับครูบาหลวงวัดฝายหิน ซึ่งเป็นประธานในวันนั้น หลังจากที่ได้ทักทายกันตามธรรมเนียมแล้ว ครูบาหลวงก็ได้ให้ผมไปนั่งตรงกลาง โดยให้พระภิกษุทั้งหลายที่มาชุมนุมกัน ล้อมรอบตัวผมไว้ แล้วก็ได้นิมนต์หลวงปู่เทพโลกอุดรมานั่งใกล้ๆ หลังจากนั้นหลวงปู่เทพโลกอุดรก็ได้เข้ามา และได้พูดขึ้นว่า ถึงเวลาแล้วที่จะได้รู้เรื่องราวความเป็นมาของหลวงปู่เทพโลกอุดร เพราะบุญกุศลที่ทำไว้ ณ วัดสันป่ายางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ครั้งนั้นส่งมาให้แล้ว และขอให้ครูบาทั้งหมดที่อยู่ณที่นี้จงมารับฟังเป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วย ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวและประวัติของหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่กล่าวต่อหน้าที่ประชุมสงฆ์ในวันนั้นว่า หลวงปู่มีชื่อเดิมว่า บุญทา ฉายา จันทวังโส เกิดเมื่อเดือนเจ็ดเหนือปีมะโรง ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ที่บ้านสันมหาพล ระหว่างสี่แยกหน้าอำเภอเมืองลำพูนหลังเก่า ไปจนถึงวัดจามเทวี ติดกับโรงพยาบาลลำพูน เป็นบุตรของหนานคำฟั่น ซึ่งเป็นคนศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มารดาชื่อนางคำขยาย เป็นคนจังหวัดลำพูน โดยมีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน สิบสาม คน มีดังนี้ หนึ่ง ตัวท่านหลวงปู่เองคือบุญทา สอง หนานอินตา สาม น้อยทองอิน สี่ น้อยคำจันทร์ ห้า นางสีคำ หก นางบัวจันทร์ เจ็ด หนานสุวี แปด หนานเตจา เก้า นางคำมา สิบ น้อยอุทารา สิบเอ็ด หนานอินแสง สิบสอง น้อยอินสวน สิบสาม นางบุญศรี เมื่ออายุได้สิบขวบ มีบุญกุศลส่ง เพราะได้ไปศึกษาเล่าเรียนมูลกันจาย ธรรมวินัย อยู่ที่วัดอาภัทธาราม ป่าไม้ยาง วัดสันป่ายางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ในปัจจุบัน โดยมีครูบายานวีระ เจ้าอาวาสเป็นผู้ฝึกสอน คือเป็นเด็กวัดก่อน เมื่ออายุได้สิบสองขวบ ก็ได้บวชเณรที่วัดนั้น แต่ครูบายานวีระก็ได้มรณภาพลงไปก่อนหน้าแล้ว โดยมีครูบาธรรมเสนา วัดอรัญญิการาม ทิศตะวันออก เป็นองค์อุปัชฌาย์ และได้ศึกษาเล่าเรียนมาตามลำดับ ในปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ขณะนั้นมีอายุได้ยี่สิบห้าปี ก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ โดยมีครูบาธรรมเสนา องค์เดิมเป็นองค์อุปัชฌาย์ ครูยานวุฒิ วัดอุดมละมัก ต้นธง ระมณียาราม เป็นอนุสาวนาจารย์ และมีครูบาอินโถ สุมังคโล วัดมหาวนาราม วัดมหาวันในปัจจุบัน ทิศตะวันตกเหนือ เป็นกรรมวาจาจารย์ เมื่อบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียน ฝึกขามล้านนา สมถะ และวิปัสสนากรรมฐาน ควบคู่กันไป จากนั้นก็ออกธุดงค์วัดไปยังที่ต่างๆ เช่น ลำปาง ศรีสัชนาลัย สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร และที่อื่นๆอีกมากมาย แล้วก็กลับมายังเมืองระแหง แก่งสร้อย จังหวัดตาก และได้ศึกษาตำราคัมภีร์กรรมฐานที่นั่น ซึ่งตำราคัมภีร์กรรมฐานนั้น ผู้ที่ได้แต่งตำราคัมภีร์ไว้ก่อนแล้ว มิใช่ใครอื่น ก็คือครูบาคันธานั่นเอง ครูบาคันธาผู้ที่ไพศาลไปทุกๆคืนนั่นเอง หลังจากที่ได้ศึกษาคัมภีร์กรรมฐานเจนจบ และได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมที่วัดเมืองสร้อยนี้แล้ว หลวงปู่เทพโลกอุดรก็ได้แต่งคัมภีร์กรรมฐานเพิ่มเติม ต่อจากครูบาคันธา และปัจจุบันตำราคัมภีร์ที่ได้แต่งไว้อยู่ที่วัดไหล่หิน อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เมื่อถอดถอนอาสวะกิเลสออกไป จากจิตใจจนบรรลุธรรมแล้ว หลวงปู่เทพโลกอุดร ก็เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ตามป่า แถวเชียงใหม่ ลำพูน และได้สั่งสอนลูกศิษย์ลูกหามากมาย ให้ตั้งอยู่ในศีล อันมีอนุสติสิบ อานาปานสติให้เห็นภายในวัฏสงสารเป็นต้น ครูบาบุญทาจันทวังโส หรือหลวงปู่เทพโลกอุดร กล่าวต่อไปอีกว่า คัมภีร์มูลกรรมฐาน ก็มีผู้สืบต่อ เช่นครูบาหลวงวัดฝายหินเชียงใหม่นี่แหละ ที่ลำพูนก็มีพระครูอุปละ วัดดอยแต้ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน มรณภาพไปแล้ว ที่ลำปางก็มีหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรลักษณ์ เป็นผู้ร่ำเรียน และหลวงพ่อเกษมเขมโก ก็ได้เป็นผู้ที่หมดเชื้อเกิด หมดกิเลส และจะเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้แล้ว ในสมัยนั้น ตัวท่านเองก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ในชาตินั้นเป็นชาติที่ แปดสิบห้า ของท่าน ก็ได้มีศิษย์ที่ใกล้ชิดและสำคัญ มีอยู่สี่คนดังนี้ หนึ่ง น้อยหยาน สอง น้อยปัน สาม น้อยตุ่น สี่ นางวันยา ในสมัยนั้นทั้งสี่คนก็ได้อุปัฏฐาก อุปถัมภ์หลวงปู่มาตลอดเวลา ทำบุญทำทานก็ทำด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ได้มาขอคำอธิษฐานจากหลวงปู่ว่า เกิดมาเป็นคนนั้นก็มีแต่ความทุกข์ และได้เห็นคนได้รับความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานมาก เกิดมาในภพใดชาติใด ก็ขอให้เกิดมาเป็นหมอ เพื่อรักษาคนเอาบุญเอากุศลก่อน ก่อนที่จะได้ไปเกิดเป็นพระภิกษุตามวัฏสงสาร หลวงปู่เทพโลกอุดรก็ได้อนุโมทนา ผลจากการอธิษฐานของลูกศิษย์ทั้งสี่คน ก็มีผลตามนั้น โดยได้เกิดมาในโลกมนุษย์ ได้เกิดมาเป็นคนทั้งหมดสี่คน ในชาติที่ เก้าสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง น้อยยาน เกิดมาในชาตินี้คือหมอหม่อมพัชรีสารชุมพล สอง น้อยปัน เกิดมาในชาตินี้คือหมอธนิตเทียนธนู สาม น้อยตุ่น เกิดมาในชาตินี้คือหมอวิบูลย์โชคสกุลรัตน์ สี่ นางวันยา เกิดมาในชาตินี้คือหมอนงนุชสิริเดช ทั้งสี่คนนี้ทำงานร่วมกัน โดยเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวช กรุงเทพมหานคร ส่วนลูกศิษย์ลูกหาอื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นพระภิกษุก็มี เป็นฆราวาสก็มี เพราะได้นำเอาบุพกรรมนิสัยชาติก่อนมาด้วย และเป็นกำลังสำคัญทางพระศาสนาในปัจจุบัน มีดังนี้ หนึ่ง พระอุดรธรรมคณี หรือพระภิกษุลิง ทิตะปัญโย ปัจจุบันอยู่ที่วัดมัชฌิมาวาส อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สอง ครูบาล่า อินทวิชโย ปัจจุบันอยู่ที่วัดคะตึกเชียงมั่น อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง สาม พระบุญส่ง ญาณคุตโต ปัจจุบันอยู่ที่วัดอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง สี่ พระประเสริฐ ฐานะเศรษโถ ปัจจุบันอยู่ที่วัดท่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ห้า พระไวย มุตตะกัมโม ปัจจุบันอยู่ที่วัดพนัญเชิง จังหวัดอยุธยา หก พระธรรมรงค์ ฐานุตโร ปัจจุบันอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก พระภิกษุดังที่กล่าวมานี้ เป็นกำลังสำคัญทางพระศาสนามาก เพราะบุญกุศลเก่าในชาติเก่าที่ส่งมา และไม่ได้สิกขาลาเพศอีกแล้ว ครูบาบุญทา หรือหลวงปู่เทพโลกอุดร กล่าวท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ โดยมีตัวผม นายไพศาลแสนชัย นั่งฟังอย่างสงบ แม้พระภิกษุสงฆ์ที่นั่งรายล้อมตัวผม ก็นั่งนิ่ง เหมือนพระพุทธรูปนารโท อยู่วัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นฆราวาสที่ใฝ่ทางธรรมในสมัยนั้น ก็ได้มาปรนนิบัติ อุปถากตัวท่านก็มีอยู่สองคนที่ใกล้ชิด หนึ่ง น้อยคำปัน สอง น้อยสิทธิ ในชาติปัจจุบันทั้งสองคนก็ได้มาเกิดยังโลกมนุษย์แล้ว มีชื่อดังนี้ หนึ่ง น้อยคำปัน เกิดมาในชาตินี้ชื่อนายสุนทร สินธุวัน อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองห้าทับเก้า ตำบลบึงสีไฟ จังหวัดพิจิตร สอง น้อยสิทธิ เกิดมาในชาตินี้คือ นายพิพัฒน์ จรัสเดชวิริยะ อยู่บ้านเลขที่ แปดแปดสอง ถนนมิตรภาพ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ส่วนลูกหลานญาติพี่น้องของหลวงปู่เทพโลกอุดร ในสมัยนั้น ซึ่งเป็นชาติที่ แปดสิบห้า ของหลวงปู่ ก็ได้มาเกิดแล้ว ตามกฎของวัฏสงสาร ซึ่งไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้ บางคนมีกรรม ไปเกิดเป็นสัตว์ไปก็มี พบกันก็มีดังนี้ หนึ่ง ตัวของหลวงปู่เทพโลกอุดร หรือครูบาบุญทาจันทวังโส สอง หนานอินตา ชาติปัจจุบัน เก้าสิบสี่ ชื่อสุรศักดิ์ สุทธิสินวงศ์ สาม น้อยทองอิน ชาติปัจจุบันชื่อสรายุทธสุทธิสินวงศ์ สี่ นางศรีคำ ชาติปัจจุบันชื่อทับทิม สุทธิสินวงศ์ ผู้ที่มีนามสกุล สุทธิสินวงศ์นี้ เวลาไปไหนมาไหน เกี่ยวกับการทำบุญ ทำทาน มักจะไปด้วยกันเสมอ หากพบแล้วก็ขอให้ถามว่า ชาตินี้เกิดมาเป็นอะไรกัน ห้า น้อยคำจันทร์ ชาติปัจจุบันชื่อ รัฐพลบุญชู อยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งเจ็ด ถนนจามเทวี อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน หก นางบัวจันทร์ ชาติปัจจุบันเกิดมาเป็นชาย ชื่อสุนันท์ สมัครไทย อยู่โรงเรียนแพทย์พลทหาร สัตหีบจังหวัดชลบุรี เจ็ด หนานสุวี ชาติปัจจุบันได้เกิดเป็นสัตว์ไปแล้ว แปด หนานเตจา ชาติปัจจุบันได้เกิดเป็นสัตว์ไปแล้ว เก้า นางคำมา ชาติปัจจุบันเกิดเป็นชาย ชื่อนายอากาศ สวนอิน อยู่ป่าไม้ เขตจังหวัดสระบุรี สิบ น้อยอุทารา ชาติปัจจุบันได้เกิดเป็นชาย ชื่อพหล ณรมนเดชา อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่หนึ่ง ถนนสมเด็จ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สิบเอ็ด หนานอินแสง ชาติปัจจุบันได้เกิดเป็นพระภิกษุ ชื่อพระนวล เขมจารี อยู่วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย สิบสอง น้อยอินสวน ชาติปัจจุบันได้เกิดเป็นพระภิกษุ ชื่อพิมพ์ นารโท อยู่วัดทุ่งศรี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สิบสาม นางบุญศรี ชาตินี้ได้เกิดเป็นสัตว์ไปแล้ว ครูบาบุญทาหรือหลวงปู่เทพโลกอุดร กล่าวต่อไปอีกว่า สมัยครูบามีชีวิตอยู่ ก็ได้เร่งบำเพ็ญเพียร ตามคำสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาอย่างเคร่งครัด และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ฉันของที่มีวิญญาณ ฉันแต่มังสวิรัติ เมื่ออายุได้ แปดสิบ ปี หลังจากที่ธุดงค์ไปตามที่ต่างๆแล้ว วัยชราก็เข้ามาเยือน จึงได้กลับไปยังวัดอาภัทธาราม ป่าไม้ยาง วัดสันป่ายางหลวง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนตามเดิม และในช่วงนั้นก็ได้มีเณรน้อยอายุเจ็ดขวบ ได้เข้ามาปรนนิบัติท่าน โดยเข้ามาบีบขาให้ท่าน ท่านก็ได้พร่ำสอนธรรมะให้เณรน้อย โดยให้หมั่นเจริญเมตตาภาวนา มองเห็นภายในวัฏสงสาร และได้ขอร้องมิให้เณรน้อยลาสิกขาเพศ ขอให้ได้สั่งสอนญาติโยม เพื่อเอาบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อายุของหลวงปู่เทพโลกอุดรได้ แปดสิบหก ปี ก็ได้ละสังขารสิ้นบุญจากโลกมนุษย์ พระสงฆ์องค์เณรก็ได้ปลงศพณที่วัดนั้น หน้าวิหารวัดสันป่ายางหลวงในปัจจุบัน และยังได้เก็บกระดูกของหลวงปู่เทพโลกอุดรไว้ที่ธาตุในวัดนั้นด้วย เณรน้อยในสมัยหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้น ได้เกิดมาในโลกมนุษย์แล้ว และเป็นเจ้าอาวาสวัดสันป่ายางหลวงนั่นเอง มีชื่อว่าพระพิสุกอินทร ปัญญาวัฒโน วัดสันป่ายางหลวง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน และท่านเป็นผู้รักษาถิ่นที่อยู่ ไปไหนไม่ได้ จนสิ้นอายุไข และเณรน้อยในสมัยนั้น มีชื่อว่าเณรอินตะ หลวงปู่กล่าวต่อไปอีกว่า ในปัจจุบันโลกมนุษย์วุ่นวายมาก คนมีบุญมีกุศล กำลังถูกคุกคามทั้งภายในและภายนอก ถูกบาปกรรมต่างๆนานา ตัดรอนให้ชีวิตไม่ได้รับความสุข และจะทำให้ชีวิตสั้นลง หลวงปู่เทพโลกอุดร ก็ได้อธิษฐานจิตลงมา ช่วยอยู่เป็นประจำ เพื่อเขาเหล่านั้นมีชีวิตที่ดี และเป็นกำลังสำคัญในพระศาสนาต่อไปในภายหน้า และตัวหลวงปู่เองก็ได้บุญกุศลนั้นเช่นกัน หลวงปู่เคยบอกคนในโลกมนุษย์ว่า หลวงปู่ชื่อทา แต่ก็มีคนในโลกมนุษย์เข้าใจผิดว่าหลวงปู่คือหลวงปู่ทา วัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม หลวงปู่เคยเดินทางไปช่วยเหลือคนที่จังหวัดอุดร เขาก็เชื่อว่าหลวงปู่คือพระครูโลกอุดร ท่านหยุดปริศนาธรรมไว้เพียงเท่านั้น ท่านได้กล่าวต่อไปอีกว่า บุญกุศลที่ศรัทธาทำไว้ที่วัดสันป่ายางหลวงนั้น ทำให้ตัวของนายไพศาลได้มีโอกาสพบท่านอีก เมื่อบุญกุศลส่งมาให้แล้ว เรื่องราวอันเป็นปริศนาสงสัยก็ได้ถูกเปิดเผย และที่สำคัญแท้จริงแล้ว เมื่อก่อนศรัทธาวัดสันป่ายางหลวง ก็ได้อุปัฏฐากหลวงปู่เหมือนกันหมด บุญกรรมเก่าก็ได้ส่งผลมาให้ทำบุญทำทานที่เดิมอีก และขอให้นำประวัติของครูบาบุญทา จันทวังโส หรือหลวงปู่เทพโลกอุดร นี้ไปบอกแก่ผู้ที่ใคร่รู้ ได้รู้ ผู้ที่ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องให้รู้ คนมีศีลมีธรรม ก็ควรจะได้ทราบได้รู้ เพื่อเป็นกำลังใจ และแนวทางยึดมั่นในกุศลผลบุญให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ส่วนผู้ที่รำพึงรำพัน ใครอยากจะเห็นตัวจริงของหลวงปู่ หลวงปู่ขอบอกว่าทำไม่ได้ เพราะจะเป็นสิ่งที่ผิดศีลอันบริสุทธิ์ของหลวงปู่ หลวงปู่ขอบอกว่า หลวงปู่มรณภาพไปแล้ว ไม่ต้องเสาะแสวงหาสังขารอันเน่าเปื่อยต่อไปอีกแล้ว อยากจะเห็นหลวงปู่จริงๆ ก็ขอให้หมั่นทำบุญทำทาน เมตตาภาวนาให้มากที่สุด ให้ดีที่สุด แล้วจะเห็นหลวงปู่เอง